สวัสดีครับ คลิปนี้มาเตรียมแบตเตอรี่ก่อนประกอบนะครับ ผมจะประกอบแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟต 12 โวลต์ 100 แอมป์นะครับ ตัวนี้ไซส์ 100 แอมป์นะ ผมสั่งแบตเตอรี่ใหม่มาจริงๆ เขามีขายหลายแบบนะครับ เป็นแบตเตอรี่มือ 2 ก็มีโดยส่วนใหญ่จะเป็นมือ 2 นะก้อนละประมาณ 700 บาทนะครับ ถึง 900 บาทนะ แต่ตัวนี้จะแพงกว่าหน่อยนะครับ ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่มือหนึ่งสังเกตดูลักษณะการดูก็จะง่ายๆครับ แบตเตอรี่เขาจะไม่มีรอย แล้วก็ทางร้านก็จะรับประกันให้ด้วยนะครับ สังเกตดูตัวนี้ค่อนข้างใหม่กิ๊กเลย ด้านล่างก็จะมีรับประกันให้ด้วยนะครับ ผมสั่งแบตเตอรี่มาจากร้าน Tiger DIY Shop นะครับ หมดประกันกรณีวอยฉีกขาดนะครับ ผมสั่งมาวันที่ 2 เดือน 7 ปี 25 แบตเตอรี่ใหม่ยังไม่เคยถูกใช้นะครับ ผมก็จะเอามา balance ก่อนคำถามก็คือเราจะ balance แบตยังไงเตรียมใช้งานนะครับ หลายคนบอกว่าประกอบไปเลยก็ได้ แต่จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่ถูกต้องนะครับ เราควรจะชาร์จให้แบตเตอรี่ขึ้นไปสูงสุดตามเกณฑ์นะครับ โดยโวลต์สูงสุดของแบตเตอรี่ชุดนี้จะอยู่ที่ 3.65 โวลต์ต่อก้อนนะครับ ฉะนั้นเราก็ควรจะชาร์จขึ้นไปถึง 3.65 3.65 ทุกก้อนเลย โดยการชาร์จเนี่ยคุณจะขนานกันก่อนค่อยชาร์จก็ได้นะครับ ขนานกันบวกชนบวกแบบนี้บวกทั้งแถบแล้วก็ลบทั้งแถบ บวกจะเป็นขั้วสีดำสังเกตดูตรงนี้เครื่องหมายบวกนะครับ ตรงนี้จะมีเครื่องหมายบวกอยู่นี่นะครับ ตรงขั้วนะ ตรงนี้จะเป็นเครื่องหมายลบตรงนี้นะครับ ห้ามสลับกันเด็ดขาด ลักษณะของแบตเตอรี่ก็จะเป็นแบบนี้ หลายๆท่านก็น่าจะรู้ดีอยู่แล้วนะครับ ในการชาร์จก็แค่ชาร์จโวลต์ให้เท่ากันทุกก้อนเท่านั้นเอง แต่ก็จะมีข้อคิดอยู่ว่าถ้าเกิดเราไม่ชาร์จ แล้วเราเอามาประกอบเลยจะใช้ได้ไหม ผมเคยเจอปัญหาที่ว่าพอประกอบเสร็จแล้วตอนที่เราชาร์จเข้าไปแบตเตอรี่แต่ละก้อนเนี่ยมันจะเต็มเร็วช้าต่างกันนะครับ แล้วในช่วงแรกตัว BMS หรือ Battery Management System เนี่ยมันยังควบคุมได้ไม่ดีเท่าไหร่ มันจะมีจังหวะที่บางก้อนเต็มก่อนแล้วมันหยุดชาร์จนะครับ อยู่ดีๆการควบคุมก็จะเป็นอย่างนั้นเลยนะครับ กลายเป็นว่ากว่าจะปรับจูนได้ กว่าจะชาร์จเต็มใช้เวลา 2 เดือนที่ผมเคยเจอมานะ ฉะนั้นผมแนะนำเลยวิธีที่ถูกต้องควรจะชาร์จแบตเตอรี่ให้ไปสูงสุดทุกก้อน คือ top balance นะครับ จริงๆแล้วพ่วงแบบนี้แล้วก็ชาร์จมันก็จะเท่ากันสูงสุดทุกก้อน โดยการชาร์จก็จะอัดแรงดันไปด้วยเครื่องชาร์จทั่วไปนี่แหละนะครับ เครื่องชาร์จลิเธียมฟอสเฟตหรือเครื่องชาร์จแบบปรับโวลต์ได้ก็ได้ ผมจะทดสอบโวลต์ให้ดูก่อนเลยนะครับ ลองทดสอบแต่ละก้อน 3.22 ครับ จริงๆเขาต้องมาที่ 3.2 นะครับ ไม่เป็นไร 3.22 ก็โอเค 3.22 ครับ 3.22 ครับ โอเค โวลต์เท่ากัน คุณจะประกอบทั้งแบบนี้เลยก็ได้นะครับ จะไม่มีการถ่ายเทประจุรวดเร็วจนอันตราย สาเหตุที่เราต้องให้โวลต์เท่ากัน เพราะว่าโวลต์นิดเดียวต่างกันเนี่ยประจุก็ต่างกันมากสำหรับแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตเนี่ยบางทีโวลต์เขาไม่แม่นเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร เราก็ควรจะ balance สักจุดหนึ่งนะครับ ถ้าจะให้ดีสุดก็เลยเรียกว่า balance ที่ top balance top ก็คือไฟสูงสุด 3.65 โวลต์ทุกก้อนนะครับ คุณจะชาร์จแยกก้อนก็ได้ 3.65 3.65 3.5 3.65 โอเค ไม่มีปัญหาเหมือนกันนะครับ สาเหตุที่ผมเลือกแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตแทนที่จะเลือกแบตเตอรี่ NMC หรืออื่นๆ เพราะว่าแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตเนี่ยความเสถียรเขามีค่อนข้างสูงในการประจุไฟเขาไม่ค่อยระเบิดนะครับ ส่วนใหญ่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ พอเขาบวมเนี่ยถ้าเกิดว่าจะระเบิดเขาก็จะมีประกายไฟไม่ลุกไหม้นะ ตัวนี้จะเป็นช่องระบายแก๊ส แก๊สก็จะพุ่งฟู่ออกมาเท่านั้นเอง แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตจะไม่มีการลุกเป็นเปลวไฟเท่าที่ผมสังเกตมาและดูคลิปเข้ามา เขาทุบเขาเจาะก็จะมีแค่ควันฟู่ออกมาแล้วเป็นน้ำออกมาเนี่ยครับมันปลอดภัยตรงนี้แหละ ฉะนั้นถ้าเลือกได้ให้คุณเลือกลิเธียมฟอสเฟตแต่ว่าโดยส่วนใหญ่แบตเตอรี่ที่เขาใช้กันก็มีหลายแบบนะ ถ้าเป็นในรถยนต์เนี่ยเขาก็ใช้ NMC แบตเตอรี่อย่างอื่นลิเธียมอย่างอื่นนะครับ ซึ่งก็มีโอกาสลุกเป็นไฟบ้างอย่างที่เห็น ถ้าเกิดเขาใช้ลิเธียมฟอสเฟตเนี่ยมันจะหนักมากในรถยนต์นะครับ มันก็จะค่อนข้างที่จะสิ้นเปลืองน้ำมัน แล้วก็ออกแบบรถค่อนข้างยุ่งยาก เขาก็เลยเปลี่ยนไปใช้แบตเตอรี่ที่เบากว่านะครับ ฉะนั้นในบ้านก็ขอความปลอดภัยน้ำหนักไม่เกี่ยงนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ปริมาณประจุมากอยู่แล้ว อย่างมากก็ไม่เกิน 280 แอมป์ 24 โวลต์นี้ก็ประมาณนี้ก็โอเคนะครับ มันคงอยู่ได้แหละ ในบ้านมันไม่หนักเกินไปนะครับ คลิปนี้ผมก็จะ balance ให้ชมนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มชาร์จแบตแบบ balance นะครับ ผมก็จะใช้การพ่วงแบบนี้เลย ในการชาร์จแบตนะครับ คุณสามารถชาร์จทีละก้อนก็ได้นะครับ แต่ผมก็เอาง่าย ผมพ่วงกันหมดเลย แล้วผมจะจ่ายไฟเข้าเป็นบวกแล้วก็ลบเท่าทีเดียวกันเลยครับ จะทำให้แบตเตอรี่ประจุพร้อมกันโวลต์เท่ากันก็สะดวกในการประกอบด้วยนะครับ โดยการใช้เครื่องชาร์จ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องชาร์จ KUAIQU นะครับ ตัวนี้ก็เป็น power supply ที่จ่ายไฟนิ่งปรับค่าได้ ผมจะปรับตัวโวลต์ที่เป็นโวลต์หยาบนะครับ ไปที่ราวๆ 3 จุดกว่าๆนะครับ แล้วผมก็จะดูว่าโวลต์ละเอียดเนี่ยเขาปรับไปที่เท่าไหร่ ตัวนี้เป็นโวลต์ละเอียดนะครับ ปุ่มที่2นี่นะ volume ตัวนี้สูงสุดอยู่ที่ 3.75 นะครับ เพื่อความถูกต้องแม่นยำไม่ให้เลย ผมก็จะใช้ตัวนี้เป็นการปรับละเอียดเนี่ยครับ สังเกตดูนะ วิธีใช้งานอย่างปลอดภัยก็คือคุณปรับตรงนี้ทิ้งเอาไว้เลย แล้วคุณมาปรับเฉพาะตัวละเอียดนะครับ ฉะนั้นโวลต์จะสูงสุดอยู่ที่ 3.75 แต่จริงๆเราใช้ไม่ถึงหรอก ก็ใช้ประมาณ 3.6 แถวๆนี้ แต่ผมก็จะเริ่มชาร์จตั้งแต่ 3 จุดกว่าๆแค่นี้นะครับ แล้วค่อยๆปรับโวลต์ขึ้นนะครับ เพื่อความปลอดภัยของแบตเตอรี่ใหม่นะครับ นี่คือเป็นวิธีที่ผม save ตัวเองเท่านั้นนะ โดยผมก็จะค่อยๆเอาตรงนี้มา ล็อกเข้าไปนะครับ เสียบให้ถูกต้องนะ แดงชนแดง ดำชนดำนะครับ แล้ววัดโวลต์ที่ตรงนี้ด้วยว่าเท่ากันหรือเปล่านะครับ จากนั้นก็เอามัลติมิเตอร์มา วัดปรับไปที่ 20 นะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้ชาร์จนะ ผมเอาลอยๆวางไว้นะครับ แล้วเราจะมาลองปล่อย output นะ โอเค สังเกตดูนะครับ ตอนนี้ โวลต์อยู่ที่ 3.4 โดยประมาณ มาดูว่าโวลต์เท่าไหร่นะครับ ที่ออกมาตรงนี้ 3.34 นะครับ โวลต์ที่วัดได้ 3.34 ทั้งที่ตรงนี้ 3.4 นะครับ แต่ก็ใกล้เคียงก็ถือว่าโอเค ผมเชื่อตัวนี้มากกว่านะครับ เพราะตัวนี้ออกแบบมาได้ดีกว่า เนื่องจากว่าตัวนี้เป็นสินค้าราคาถูกนะ ก็ยึดตามตัวทางขวาดีกว่าเครื่องนี้นะครับ หลังจากถูกต้องแล้ว บวกลบถูกต้องแล้วนะครับ ผมก็ปิด output ก่อนตรงนี้ ต้องใช้เครื่องนี้ฝึกใช้เครื่องนี้ให้เป็นนะครับ ผมก็จะเอาตรงนี้มาคีบ เนื่องจากว่าตรงนี้เขาเป็นปากคีบ การจ่ายกระแสจะไม่แรงเท่าไหร่นะครับ เราจะต้องให้เขารับไฟน้อยๆนะครับ ผมก็จะคีบแบบนี้เลย ตรงนี้บวกนะ บวกชนบวกคีบไว้แบบนี้นะครับ แน่นๆหน่อย คีบไว้เยอะๆนะครับ คีบให้เยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้ แต่ก็เราไม่ได้จ่ายกระแสไฟแรง ถือว่าน่าจะไม่ร้อนนะครับ จริงๆ ถ้าเป็นไปได้เนี่ย คุณเอาสายแล้วเข้าหางปลากลมนะครับ แล้วมาหมุนใส่ตรงเนี้ย แล้วจ่ายกระแสไฟได้แรงกว่านะครับ เพื่อความปลอดภัยผมก็จะจ่ายไฟต่ำๆนะ โอเค คีบไว้แบบนี้ พอได้นะครับ ก็ 3 โวลต์กระแสหนักๆก็ไม่หนักเท่าไหร่นะครับ เขาก็ถือว่าโอเค มาดูกันค่อยๆสัมผัสนะว่ามันร้อนหรือเปล่านะครับ ตรงนี้นะ นี่คือเป็นวิถีบ้านๆนะครับ คุณประกอบเองได้ทำเองได้ ไม่ได้อันตรายมากมายนะครับ ก็ใช้วิธีนี้เอา หรือจะคีบด้านบนแบบผมก็ได้เนี่ย คีบตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็ดูโอเคกว่า นี่นะ คีบแบบนี้เลยนะครับ โอเค นั่นดีแล้ว กระแสสูงสุดที่ผมปรับให้เข้าได้นะครับ 3.7 แอมป์ที่ 3 โวลต์ ประมาณ 3 3 เป็น 9 9 วัตต์เท่านั้นเอง ต่ำๆนะครับ ผมก็จะค่อยๆเปิด ลองดูว่าเขาจะเข้าไปเท่าไหร่ อยู่ที่ประมาณ 5 วัตต์ครับ ไฟเข้าไม่เร็วมากนะครับ เนื่องจากว่าโวลต์ตัวนี้อยู่ที่ 3.41 เขาก็จะค่อยๆจ่าย คุณสามารถปรับโวลต์ละเอียดขึ้นไปได้อีกนะ ตัวนี้ผมจะปรับให้แรงขึ้นนะ เนื่องจากว่าเขาไปได้อยู่นะครับ ปรับขึ้นเป็น 3.55 โวลต์ 56 โวลต์นะครับ กระแสเขาจะขึ้นมา 3.2 เขาก็จะชาร์จด้วยความเร็วประมาณ 11.45 วัตต์ ก็ถือว่ายังอยู่ในขอบเขตที่น่าจะทำได้นะครับ เพราะว่าตรงเนี้ยเขาก็ไม่รู้สึกร้อนอะไร กระแสเท่านี้ถือว่าสบายมาก กำลังวัตต์ 11 วัตต์เนี่ยก็คือไฟชาร์จทั่วๆไปเด็กๆนะครับ สายไฟเอาอยู่ หรือจะปรับไปที่ 3.65 เลยก็ได้ครับ ผมจะลองดูนะ 13 วัตต์นี่ถือว่าน้อยมากครับ ปรับไปละเอียดที่ 3.65 นี่นะครับ ก็ปล่อยให้เขาชาร์จไปแบบนี้แหละ ชาร์จไปเรื่อยๆ แล้วก็สังเกตว่าแบตเตอรี่ก้อนไหนจะมีปัญหาไหม แล้วก็วัดโวลต์เทียบกันแยกแบตเตอรี่ออกมาแต่ละก้อน แล้วก็ก่อนประกอบก็วัดโวลต์ทีละก้อนอีกทีหนึ่ง ถ้าเกิดเท่ากันก็โอเคจบผ่านนะครับ จริงๆเราสามารถชาร์จได้เร็วกว่านี้นะครับ คุณสามารถที่จะปรับกระแสใหม่ได้นะ ปรับกระแส อย่างละเอียดนะครับ ผมปิดก่อนนะ ตรงเนี้ย 3.7 นะครับ ผมรู้สึกว่ามันช้าไป ก็จะปรับกระแสขึ้นอีกนิดนึง ให้เป็นสัก 5 แอมป์นะครับ โดยประมาณนะ โอเค แถวๆนี้นะครับ เขาก็จะประจุได้เร็วขึ้น ก็กดจ่ายไฟครับ โอเค เขาจ่ายไฟไม่เต็ม 5 แอมป์นะครับ แสดงว่า ก็ประจุก็น่าจะขึ้นมาได้สูงระดับหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จ่ายอยู่ที่ 4.3 แอมป์ประมาณ 15 วัตต์นะครับ ก็ปล่อยให้เขาชาร์จไปจนเต็ม จนกระแสไม่วิ่งแล้วนะครับ กระแสต่ำกว่า 0.1 ก็เดี๋ยวเราก็ถอดแล้วก็แกะพร้อมประกอบเลยครับ พอเราจ่ายกระแสแรงขึ้นรู้สึกว่าข้างในจะเริ่มร้อนนะครับ ตอนนี้จ่าย 4.3 แอมป์ อุปกรณ์บางอย่างมีความร้อน เครื่องเซ็นเซอร์เจอความร้อนก็จะมีเสียงพัดลมเป่าความร้อนออกมาเพื่อระบายนะครับ ก็โอเค ไม่เป็นไรนะครับ สังเกตดูเขาก็จะชาร์จอยู่ที่ 4.3 แอมป์นิ่งๆนะครับ หลังจากที่ผม balance แบตเตอรี่มาเกือบจะ 2 วันนะครับ ปรากฏว่า โวลต์ของแต่ละก้อนเพิ่มขึ้นจาก 3.22 โวลต์เป็น 3.3 โวลต์เท่านั้นเองนะครับ ลองสังเกตดูที่ตรงนี้ผมตั้งไว้ที่ 3.65 โวลต์นะครับ แล้วกระแสที่จะให้ดึงเนี่ยให้ดึงที่ 9 แอมป์เลยนะ 9 แอมป์ ก็คิดว่ามันน่าจะดึงถึง 9 แอมป์ แต่ตอนพอผมจ่ายจริงๆเนี่ยสังเกตดูนะครับ เขาดึงแค่ 3.6 แล้วก็ประมาณ 13 วัตต์ ผมทำยังไงเขาก็ไม่ขึ้นนะครับ ก็น่าจะขึ้นมาสัก 20 วัตต์หน่อยก็ได้ แต่ไม่ขึ้น คิดว่าน่าจะเป็นที่ความต้านทานแบตเตอรี่ แล้วก็เป็นแบตเตอรี่ใหม่นะครับ ก็เลยคิดว่าน่าจะ ประกอบไปเลยแล้วกัน ถ้าเกิดว่าให้ balance ต่อไปอีกคิดว่าอาจจะต้อง 5 วันหรือ 7 วันก็ได้นะ คงต้องไปอย่างนี้ แต่คิดว่ามันนานเกินไปนะครับ ผมก็เลยจะหยุดแค่นี้ ถ้าเกิดว่าอยาก balance ให้เป็นอุดมคติหรือถูกต้องและดีที่สุดตามทฤษฎีก็อาจจะต้องใช้เวลานานมากนะครับ กว่าจะถึง 3.65 โวลต์ จนไปถึงโวลต์ 3.65 โวลต์จริงๆ แล้วก็กระแสไม่วิ่งนะครับ ผมจะลองวัดให้ชมนะ วัดดูว่าตอนนี้โวลต์เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ขั้วบวก ผมสลับมาด้านนี้นะ เพราะว่าจะได้กระจายประจุนะครับ คนละฝั่งทะแยงนะ ตอนนี้โวลต์ของ ไฟแต่ละก้อนนะครับ รวมกันเฉลี่ย 3.28 ครับ ตอนแรกเป็น 3.3 สักพักหนึ่งก็ลดลงมานะครับ เดี๋ยวผมจะ ตั้งใหม่อีกรอบหนึ่ง ตอนนี้โวลต์เป้าหมายอยู่ที่ 3.65 นะครับ ทางซ้ายมือนะ แล้วก็กระแสที่วิ่งเข้าอยู่จริงๆเนี่ยประมาณ 3.55 แอมป์เท่านั้นนะครับ มาดูโวลต์ตกคร่อมกันว่าตกคร่อมที่ตรงนี้เท่าไหร่นะครับ 3.29 นะครับ 3.29 3.3 อะไรประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ 3.29 นะครับ กว่าจะถึง 3.65 เนี่ยผมว่าอีกตั้งนานแน่ๆเลย ก็เลยจะหยุดแค่นี้นะครับ แต่ถ้าเกิดใครมีเวลาแล้วอยากได้ประสิทธิภาพสูงสุด ก็แนะนำว่าให้ชาร์จแบตเตอรี่แต่ละก้อน เพื่อให้ไปถึง 3.65 โวลต์ โดยพร้อมกัน นะครับ ก็คือ balance แบบนี้แล้วชาร์จไป ถ้าคุณจะแยกชาร์จแต่ละก้อนก็ได้นะ ให้ขึ้นไปสุดเพื่อที่จะให้เขาเติม แล้วก็ประจุเนื้อแบตเตอรี่ให้ไปถึง 3.65 โวลต์เต็มๆ อย่างที่ตามทฤษฎีเขาว่าไว้นะครับ ถ้า 3.65 ทุกก้อน คิดว่าแบตเตอรี่ไปถึง ฉะนั้นเวลาเอามาประกอบตัว Active Balance ทำงานได้ดี ก็จะเท่ากันเต็มทุกก้อน แล้วก็ลดทุกก้อนนะครับ เป็นไปตามทฤษฎีแล้วก็สามารถใช้กับ Solar Cell ได้สมบูรณ์แบบนะครับ แต่ผมก็จะขอหยุดที่ตรงนี้แล้วประกอบเลยก็แล้วกันนะครับ เอามาแนะนำประมาณนี้ ท่านใดมีคำแนะนำหรือคอมเมนต์ก็สามารถที่จะพิมพ์เอาไว้ได้เลย ผมก็เอาตัวอย่างการ balance แบตเตอรี่ใหม่มาให้ชมนะครับ เป็นประสบการณ์ตัวเอง ตัวนี้เพิ่งเป็นครั้งแรกที่ผมซื้อแบตเตอรี่ใหม่มาประกอบเองนะครับ ก็เจอว่ากว่าจะ balance ได้เต็มที่ top balance สมบูรณ์แบบเนี่ย น่าจะนานออกการนะครับ ลองหาข้อมูลมาก็เขาบอกว่าประมาณ 5-7 วัน แบบต่อเนื่องเลยนะ กว่าจะขึ้นถึง 3.65 ทุกก้อนนะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่ทั้ง 4 ก้อนเนี่ยเป็นแบตเตอรี่ 100 แอมป์ชาร์จแค่นี้ผมว่ามันนานแน่นอนอาทิตย์หนึ่งก็ไม่เสร็จนะครับ ก็มาประมาณนี้ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ